I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลขยับเป็นทีมวางโถที่สองหลังเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับขยับขึ้นไปเป็นทีมวางโถที่สองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เมื่อเชลซีคว่ำแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ สถานะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเชลซีนะฮะทำให้พวกเขานั้นจะขยับขึ้นไปรั้งสถานะเป็นทีมวางในโถที่หนึ่งร่วมกับแชมป์ยูโรปาลีกและแชมป์ลีกสูงสุดจากลีกยักษ์ใหญ่ในยุโรปขณะที่หงส์แดงของพวกเรานะครับจากเดิมทีรั้งสถานะทีมในโถที่สามกลับถูกขยับขึ้นไปแทนที่โควต้าของสิงโตเงินครามเชลซีหลีกเลี่ยงการอยู่ในกลุ่มบิ๊กทีมของทวีปถือว่าเป็นความโชคดีนะฮะมีเฮง โดยก่อนหน้านี้นะครับหงส์แดงนะครับกับปีศาจแดงเนี่ยมีโอกาสที่จะจับฉลากอยู่ในกลุ่มแห่งความตายหรือว่า Group of Death เลยนะครับสำหรับพวกเราในการชิงชัยถ้วยโทรฟี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าแต่จากการที่เชลซีประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้ทำให้ความเสี่ยงของลิเวอร์พูลของพวกเราลดน้อยลงในทันทีนะฮะขอบคุณเชลซีซึ่งแน่นอนว่าชัยชนะของเชลซีซึ่งคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่สองในรอบเก้าปีจะมีชื่ออยู่ในโถที่หนึ่งเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยังไม่เคยสัมผัสโทรฟี่หูกลางใบนี้ในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยจะมีอีกห้าทีม แชมป์ลีกภายในประเทศได้แก่สเปนอิตาลีเยอรมันฝรั่งเศสและโปรตุเกสอยู่ในโถเดียวกันนะครับโอ้ยเชลซีสวยเลยครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีโอกาสนะครับเชลซีจะอยู่ในกลุ่ม Group of Death ขณะที่เรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลที่เอาชนะปีศาจแดงได้ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกที่คว้าแชมป์นะฮะก็จะอยู่ในโถที่หนึ่งอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นดวงของลิเวอร์พูลนะครับที่มาอยู่ในโถที่สองนะครับ ก็จะประกอบด้วยทีม ลิเวอร์พูลจากอังกฤษเรอัลมาดริดจากสเปนบาร์เซโลนาจากสเปนยูเวนตุสจากอิตาลีปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศสเซบียาจากสเปนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมนีในโถที่สองนะครับโดยเราถือว่าโชคดีนะครับก็จะไม่ได้เจอกับเรอัลมาดริดบาร์ซ่ายูเวนตุสปารีสแมนยูนะครับและก็เซบียาเพราะว่าอยู่ในโถเดียวกันโถที่สองนะครับก็โชคดีไปนะจ๊ะ เบอร์ลี่ควงนิวคาสเซิลแย่งลายเซ็นแนทฟิลิปจากลิเวอร์พูล แนทฟิลิปปราการหลังในวัย ยี่สิบสี่ ปีของลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นเป้าในการเสริมทัพของเพื่อนร่วมทีมในศึกพรีเมียร์อังกฤษในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยรายงานจาก Daily Mail นะครับสื่อที่น่าเชื่อถือระบุว่าเบอร์ลี่ภายใต้การคุมทีมของจอห์นไดส์และนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองสโมสรกำลังจับตาสถานการณ์ของนัทฟิลิปอย่างใกล้ชิด โดยในรายของ The Clash Red ได้เดินหน้าหารือเลยนะฮะ เปิดโต๊ะถึงความเป็นไปได้เจรจาในดีลดังกล่าวแล้วกับหงส์แดงเป็นที่เรียบร้อย นัทฟิลิปนะครับลงเล่นให้กับทัพเรดเมชีนในพรีเมียร์ลีกทั้งสิ้น สิบเจ็ด นัด เมื่อทีมขาดเวอร์กิลฟานไดส์โจโกเมสและโจมาติปจากปัญหาการบาดเจ็บระยะยาวนะครับ แต่โอกาสของเขาสำหรับในฤดูกาลหน้าอาจจะถูกจำกัด เมื่อทีมได้ตัวอิบราฮิมาโกนาเต้มาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสื่อดังกล่าวชี้ว่าทัพสาริกาดงภายใต้การคุมทีมของสตีฟบูธก็อยู่ระหว่างการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในดีลนี้ ในดีลดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็แน่นอนนะฮะจะเป็นทีมในระดับกลางๆที่แอดมินเคยพูดไว้นะครับ ก็เป็นเบิร์นลีย์กับนิวคาสเซิลนะฮะตอนนี้เริ่มจะถกหรือว่าเปิดโต๊ะเจรจากันแล้วนะครับสำหรับน้องแนทของเรา จอห์นอัลดริดจิ้มฟาร์มิโยคือแข้งที่ดีที่สุดของหงส์แดงในฤดูกาลนี้ สโมสรลิเวอร์พูลกับจะเลือกโมฮาเหม็ดซาลาห์เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของสโมสร แต่สำหรับจอห์นอัลดริชตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลเขาเลือกฟาร์มิโยคือนักเตะที่ดีที่สุดภายในทีมในฤดูกาลนี้เลย อัลดริชได้แสดงความเห็นถึงฟาร์มิโยที่เขามีส่วนสำคัญอย่างมากกับการที่ลิเวอร์พูลสามารถจบฤดูกาลด้วยตำแหน่งอันดับที่สาม ทั้งที่สภาพทีมเข้าขั้นวิกฤตในฤดูกาลนี้ที่เพิ่งจบลงไปเหมือนมาก กองกลางชาวบราซิลคนนี้แหละใช้เวลาในการปรับตัวกับลิเวอร์พูลและมีคำถามมากมายในช่วงที่เขากำลังปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษ แต่ในตอนนี้เขาปักหลักและเป็นนักเตะหัวใจสำคัญของทีมเจอร์เก้นคล็อปไปแล้วอัลดริชแสดงความคิดเห็นใน Sunday World ฟาร์มิโยทำได้ดีที่สุดในบทบาทกองกลางตัวรับ และนั่นคือจุดที่ลิเวอร์พูลต้องการเขาในทุกๆนัดในฤดูกาลหน้า แต่เขาเองก็ยังแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดี และเป็นหัวใจในแดนหลังได้อีกด้วยนะครับ ในช่วงที่ฟานไดค์และโจโกเมสบาดเจ็บตลอดทั้งฤดูกาลตั้งแต่เดือนตุลาคม ฟาร์มโยนี่แหละที่ก้าวเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งกองหลังนะครับ และแสดงเห็นว่าเขาเป็นแม่ทัพในแผงแบ็คโฟร์แต่การที่เขาถอยไปเล่นเป็นกองหลังนั้น มันทำให้แดนกลางของทีมของลิเวอร์พูลนั้น ก็อ่อนยบเยียบลงไป และเขาก็คิดถึงมากเลยทีเดียวในตำแหน่งกองกลางตัวรับ เขาลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบสอง นัดในฤดูกาลนี้ มันมีความสำคัญในการรักษาทีมให้เดินไปข้างหน้า ด้วยการในช่วงที่บรรดานักเตะชื่อดังมากมายอยู่ในห้องผู้ป่วยนะครับ ฉะนั้นผมขอเลือกฟาร์มโยนนี่แหละคือนักเตะแห่งซีซั่นของลิเวอร์พูล ขุนค้อนเวสต์แฮมมาเต็งเหนือหงแดงคว้าดาก้าหัวหอกเซาส์บวกล่าตะข่าย เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับกลายเป็นตัวเต็งหนึ่งในการคว้าตัวแพทสันดากากองหน้าตัวเก่งของเรดบูลซัลซ์บวกเหนือหงส์ดังลิเวอร์พูลของพวกเรา ดาวเตะทีมชาติซามเบียนะครับในวัย ยี่สิบสอง ปีได้ทำไปถึง สามสิบสี่ ประตูให้กับทีมแชมป์ลีกออสเตรียในฤดูกาลนี้โดยแซมฟุตนะครับสื่อแซมเบียเปิดเผยว่าดาก้าได้รับความสนใจจากหลายทีมชั้นนำทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงอาร์เซนอลอีกด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานว่าเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดขุนค้อน ทีมของเดวิดมอยกลายเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมมากที่สุดเพราะพวกเขาสามารถการันตีในการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับแข้งรายนี้ได้แถมทีมขุนค้อนเองก็มีเป้าหมายสำคัญในการไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะครับทีนี้บรรดากูรูต่างๆก็คาดหมายกันว่าดาก้าที่ย้ายมาเล่นกับเรดบูลซัลซ์บวร์กเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ถึงเวลาแล้วที่จะย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่กว่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ พักให้นานขึ้นหงส์แดงเรียกแข้งกลับมาซ้อมปรีซีซั่นช้ากว่าปกติ หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะกลับมาซ้อมปรีซีซั่นในช่วงซัมเมอร์นี้ช้ากว่าปกติราวหนึ่งสัปดาห์เพราะเจอร์เก้นคล็อปอยากให้นักเตะได้พักร่างกายนานขึ้นตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค ลิเวอร์พูลครับจะกลับมารวมตัวกันฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่ศูนย์ฝึก แอคชั่น เทรนนิ่ง ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมซึ่งเป็นกำหนดการที่ช้ากว่าในปีก่อนๆที่จะเริ่มต้นเร็วกว่านั้น โดยในปี สองพันสิบแปด ลิเวอร์พูลมีการเรียกตัวนักเตะทุกคนกลับมารายงานตัวในวันแรกก็คือวันที่ สอง กรกฎาคมด้วยซ้ำนะครับ ส่วนปีต่อมาเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานดูแลเรื่องสภาพร่างกายของนักเตะก็ได้วางโปรแกรมให้ทีมกลับมาร่วมฝึกซ้อมกันในวันที่ หก กรกฎาคมเป็นวันแรกแต่สำหรับปีนี้นะลิเวอร์พูลของพวกเรา เลือกที่จะให้ทุกคนได้พักต่ออีกราวๆหนึ่งสัปดาห์ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็หวังว่าการที่ลูกทีมได้พักมากขึ้นนั้นนะฮะจะช่วยลดปัญหาในเรื่องของสภาพร่างกายที่อ่อนล้าที่มีผลกระทบต่อเนื่องมาจากฤดูกาลก่อน จนมีผลชัดเจนต่อทีมในฤดูกาลนี้นะฮะที่เพิ่งปิดฉากลงไป ก็ได้พักเพิ่มนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแล้วกลับมาจวดกันต่อ เปิดทฤษฎีแบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกทำไมลิเวอร์พูลเฮด้วย เปิดเหตุผลทำไมนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลถึงเฮไปกับแบรนท์ฟอร์ดด้วยหลังจากเดอะบีสคว้าตัวขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้า แบรนท์ฟอร์ดนะครับกลับขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษได้เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีเลยนะฮะหลังจากเอาชนะสวอนซีซิตี้ สองศูนย์ ในรอบเพลย์ออฟนัดชิงชนะเลิศเพื่อคว้าตั๋วขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกและเป็นทีมสุดท้ายที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเดบิวต์เลื่อนชั้นตามนอริชซิตี้และวัตฟอร์ดรวมไปถึงเป็นการได้เล่นพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรอีกด้วยหลังเคยเล่นในลีกสูงสุดหนสุดท้ายตั้งแต่สมัยยังใช้ชื่อดิวิชั่นหนึ่งเดิมเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขณะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลบางรายนะครับในโลกออนไลน์ร่วมแสดงความยินดีกับการที่เบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นด้วยโดยไมเคิลวอลเกอร์นักข่าวของ The Atlantic ได้โพสต์รูปลงทวิตเตอร์เป็นตารางดิวิชั่นหนึ่งในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งจบซีซั่นด้วยการที่หงส์แดงสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จทำให้ The Kop มองว่าเป็นลางดีที่ทีมรักจะมาทวงแชมป์คืนในปีหน้า ลิเวอร์พูลได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งในซีซั่นนั้นนะครับโดยมี ห้าสิบเจ็ด คะแนนจากการลงเล่น สี่สิบสอง เกม ยังใช้ระบบชนะได้ สอง คะแนนและเสมอหนึ่งขณะที่แมนเชสเตอร์ได้อันดับที่สองแพ้หงส์แดงเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับโอ้ยเป็นจังสี่นี่เอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับจวดพี่น้องจวด